สวัสดีครับ ชื่อเพชรนะครับ คือผมเป็นโรคภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กอะครับ มีจาม มีไอนะครับ มีน้ำมูกด้วย โดนละอองฝนนิดหน่อยก็ป่วยเป็นไข้หวัดแล้วครับ ลมโดนตาก็จะคันตายิบๆเลยครับ แล้วฝุ่นละอองเนี่ยครับ ถ้าโดนสัมผัสกับผิวหนังนะครับ ก็จะมีผดผื่นขึ้น เรียกได้ว่าใช้ชีวิตลำบากครับ หาวิธีการรักษามาหลายรูปแบบแล้วครับ แต่ว่ามันก็ไม่หายขาดสักที จนมีวันหนึ่งนะครับ มีเพื่อนแนะนำตัวนี้ครับ นี่ครับ Auswelllife Propolis นะครับ สร้างภูมิต้านทานนะครับ จะช่วยในเรื่องของต้านเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียนะครับ เชื้อรา แล้วก็ด้านการอักเสบภายในนะครับ เรียกได้ว่าเป็นยาปฏิชีวนะจากธรรมชาติเลยนะครับหนึ่งแคปซูลมีสารสกัดจาก PROPOLIS สองร้อย มิลลิกรัม แต่ความเข้มข้นถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยนะครับ มีความปลอดภัยนะครับ ผลิตจากประเทศ Australia หลังจากที่ผมได้ลองทานมาสักระยะนะครับทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับ อาการไอจามที่เป็นอยู่เมื่อก่อนนะครับ หรือว่าผิวหนังที่เป็นผดผื่นก็ดีขึ้นมากครับทำให้เราใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ สุขภาพดีขึ้นด้วยครับ แนะนำเลยนะครับ คนที่มีปัญหาแบบผมนะครับ ภูมิคุ้มกันที่ดีสร้างขึ้นได้นะครับ เพียงแค่คุณมีตัวช่วยดีๆ Auswelllife Propolis ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ